ถานการณ์ต้องบอกว่าหนักหน่วงมากจริงๆนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็คงอยู่เฉยไม่ได้ครับก็เตรียมที่จะเป็นประธานในการประชุมศบคชุดใหญ่นะครับในช่วงบ่ายวันนี้ครับเพื่อที่จะพิจารณามาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า ครับตามคำแนะนำการคำนำเสนอของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางเข้าปฏิบัติภารกิจนะครับหลังสิ้นสุดช่วงวันหยุดจากเทศกาลสงกรานต์โดยช่วงเช้านะครับนายกรัฐมนตรีมีวาระงานแรกก็คือการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจครับผ่านระบบการประชุมทางไกลหรือว่าวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ณตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลครับส่วนในช่วงบ่ายนะครับก็จะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผ่านระบบการประชุมทางไกลเช่นกันณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลครับเพื่อพิจารณามาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตามข้อเสนอจากที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเมื่อวานนี้ครับสำหรับข้อเสนอของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติดังกล่าวนะครับมีดังนี้ครับข้อหนึ่งครับปรับพื้นที่จังหวัดอย่างที่เราพูดไปแล้วนะครับเป็นสองสีก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดจังหวัดสีแดงมีทั้งสิ้น สิบแปด จังหวัดครับประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ชลบุรีสมุทรปราการประจวบคีรีขันธ์สมุทรสาครปทุมธานีนครปฐมภูเก็ตนครราชสีมา นนทบุรีสงขลาตากอุดรธานีสุพรรณบุรีสระแก้วระยองและขอนแก่นครับและพื้นที่ควบคุมจังหวัดสีส้มอีกห้าสิบเก้าจังหวัดที่เหลือก็คือที่ผมไม่ได้อ่านไปนะครับทั้งสีส้มและสีแดงก็จะมีการปฏิบัติมาตรการทุกอย่างอย่างเข้มงวดนะครับข้อสองครับขอความร่วมมือผู้ประกอบการในมาตรการทำงานที่บ้านแล้วก็ขอให้ทำงานมาจากภูมิลำเนาผ่านเทคโนโลยีครับไม่ต้องเคลื่อนย้ายกลับมาขอให้ประชาชนลดการเดินทางลดการรวมกลุ่มกันและขอเน้นในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโดยเฉพาะผู้ที่กำลังเดินทางออกนอกเคหสถานรวมถึงการพิจารณาการกำหนดเวลาการออกนอกเคหสถานด้วยครับทั้งนี้ภายหลังการประชุมโฆษกศบคก็จะมีการแถลงข่าวในเวลา สิบหกนาฬิกาอีกครั้งหนึ่งครับ